สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะให้พี่ ทำอะไรวะ
ชาบูไก่
ใช่ วันนี้ก็จะ หนีแม่ออกมาทำนะ
เล็บสวยไหมคะ
<laughs> มึงบ่นมาตั้งสัปดาห์ที่แล้วที่มึงทำอ่ะ
อ้าวมาพูดคำหยาบไหม
เอาก็ช่องนี้เป็นช่องมีคำหยาบ
โอ้
ก็เด็กถ้า เด็กน้อยห้ามมาดูคลิปนี้นะบอกไว้ก่อนแต่ถ้า
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มีคำหยาบไงนะเขาเอาไปใช้
อ๋อ
ก็คำเตือนไงเด็กแต่ช่องแบน เนี่ยครับ ก็ใส่น้ำไปเลยนะ ผมขอไม่เปิดตัวพี่ก็แล้วกัน นี่ เดี๋ยวพี่ผมกำลังจะต้มน้ำนะขอไม่เปิดตัวพี่ก็แล้วกัน จะพังแน่นะมือจุดแก๊ส กลัวความจำเต็มว่ะ เร็วๆเดี๋ยวความจำกูเตรียม ความจำเต็ม
รอค่ะ
ความจำเต็มกลัวไม่ได้อัดอีกกูต้องไปนั่งลบข้อมูล นี่ ว้าวมันร้อนมากเลยปู่ นะเราก็จะต้มน้ำก่อนนะ ว่ามึงเห็นไฟไหมใกล้ๆไหมใกล้ๆไหมตุ่ม คลิปนี้มีคำหยาบก็จริงแต่เด็กห้ามมาดู อ่ะถอยไปหน่อยจ้าให้กองตัง โอ้แต่มันขึ้นข้อความอะไรตรงนี้ก็บอกด้วยนะนั่นคือ
แล้วบอลจะไปไหน
ฮะ จะไปค้นหาสาว
หืม
เปล่าไม่ไปหรอก เล่นวนอยู่ในบ้านนี่แหละ โอ้บดง ใส่เส้นมาม่าไปด้วยไหม ฮะ ใส่เส้น
หิววะดิ
ไม่ใส่เส้นมาม่าจืดๆแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงด้วยไหม ลองดู ยับมาม่า เร็วๆนะข่อย
มีดไม่คมเลยอ่ะ
เร็วๆนะข่อยหิว เปลี่ยนมีดดิ
บอลระวังมีดเลยเธอจะทิ่มหน้าพี่เอาออกไป
ไม่เอาอีโต้อะ อีโต้ดีเสมอ
ใช่ไหม
คิดอยู่เนี่ยว่าจะฆ่าแม่ดีหรือไม่ฆ่าดี <laughs> ล้อเล่น
อืม
แต่ประเดี๋ยวต้องพูดว่าล้อเล่นด้วยป่ะกวาดคลิปอยู่ <laughs> เผื่อตำรวจมาดูคลิปนี้เนี่ยชิบหายบรรลัยยันจักบ้องไฟพยัญนาค แท้จริงไม่ได้ฆ่าหรอก เดี๋ยวไปต่อ EP 2